ขัดเท้าให้ทุกคนหมดเลยขัดหน้าให้ไหนอยู่คนเดียว
ถึงเวลาตอน6 โมงพอดีเป๊ะ นี่ไม่ late ไม่สาย late หน่อย1 นาที Hi girl.
Morning. ถ้าแต่งไม่ทันนะกูจะกล่อมบนรถเลย อันเนี้ย คือฟุตอะยาว3 ชั่วโมงอีดอกแข่งกับพวกกัน
วุ่นวายมาก เอมมี่ เปลี่ยนชุดแล้ว
โอ้ยสั่งไม่ออกเลยอะ
เปลี่ยนชุดแล้วแล้วก็ไปขึ้นรถ ไปต่อ ต้องน่ารักอะ เออกระเป๋าเต่าอะนินจาเต่าอะ บัสหนึ่ง ใส่ได้มันใส่ได้
อย่าขำ
อย่าขำ
เข้าไปด้านในครับเดินสักประมาณ100 เมตรครับไม่ถึง100 เมตร นำโดยพี่ฟองพี่ฟองพี่ฟองหายไปไหน
อะไร
เอามาพี่เขาพี่เขา
คนละครึ่งอ่ะ เติมเต็มให้กันแล้วกันอ่ะ เขาพาเรามาไหนเนี่ย คือเมื่อกี้ไปฟังเขาพูด รายละเอียดมาแล้วก็ ใส่ถุงเท้าซื้อถุงเท้าใส่เพราะว่าเขา ไม่ให้เดินเท้าเปล่าเพราะว่าหอยจะบาด วันนี้เราจะไปไหนกันครับ น่าเกลียดออกสื่อพูดไม่ได้
อ้าวมึงก็เซ็นเซอร์เอาเลย
ออกไป
โย
ถ้าคนไทยไม่รักกันจะร้องเพลง
เอายังไม่ใช่ข้อแรกยัง
ไอ้น้องทิกแท็กคิกแท็กโอละเวงพิกซี่ไอ้เหี้ยไอ้คน ไอ้เหี้ยมันเสียงชัด
4 6 8 10
เอาตองเอาตองไหม
สองคน
เอาตองไหมคันนี้กำลังมา
<laughs> ไปอุ้มขึ้นเรือ
ไป
พี่ทำดีๆไอ้
ไปขนาดวอล์กวิ่ง
แถวหลังนั่งสามคน
เรือคันนี้หนักหลังครับเรือคันนี้หนักหลัง
คือเพื่อนพาไงอยู่ด้วยกัน ไปไม่บุลลี่ค่ะใครเรา
เตรียมยกหน้านะครับตอนนี้
น่ากลัว
คิดแคทคิดแคทระเวง
จับโหดลาวเลย
มึงไม่จับเนี่ย อ๋อมึงไม่มี ผิวกูสีแทน
ผิวแทนนะไม่ใช่ดำนะแทน
เดี๋ยวโบกมือทางขวานะครับ
เอาแล้วของจริงละ เอาละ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 
ไม่เคยดูนี่มันเรื่องหลงแล้วพี่แจ๊ดอะ
ไอ้ยายเป็นหลงพี่แจ๊ดก่อนวันเนี้ย
ป่าชายเลนกันที่ คลองโคลนอีกแล้ว และนอกจากนั้นเรายังมีให้อาหารลิงและเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ว้าว
มากวันนี้ คือเขาเก็บหอย โอ๊ยตลก เอาเร็ว1 2 3
ทางซ้ายนะครับก็จะเป็นทางหมู่บ้านนะครับของชุมชนนะครับชาวประมงของแถวนี้นะครับแล้วส่วนทางขวาก็จะเป็นต้นไม้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้เรือเริ่มเงียบนะครับไม่กล้าพูดอะไร
กลัวลิงกลัวลิงกลัวลิง โอ้ my god ลิงไอ้ลิงลิงลิง อ้าว โยนลงน้ำเหรออ้าวจ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว เอาไป กูกลัว
ไปไป
ไป
ไอ้เหี้ย มึงหวานเป็นปลาเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ในป่า
โอ้ยเจ็บตา
เอาอีกเปล่า เอาเปล่าเฮีย โอ้โหเฮียในปากก็มีในมือก็มี โอ้ยอย่า
อย่าหันมา อย่าหันมา โอ๊ยตลก หมดยังอ่ะ ยังมีอีก เยอะออกตรงแล้ว อย่ารอมัน
อุ้ยไข่เหรอ
มึงดูไข่ลิงกันละ โอ้ยไม่มีอะไรให้ดู
เฮ้ยจ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว นั่นเนี่ยจ้องจ้องจ้อง
โอ้โห
หัวแตกแล้วไม่แตก
หมดแล้วนะว้ายน่ารักมาก ดูแลแฟน โอ้ my god ลงจริงปะ อันนี้เรือจอดเข้าท่าแล้วก็คือ เราต้องลงน้ำแบบนั้นน่ะคนเห็นปะ
เขาบอกไปนะ
ไป ฟังนะคือลงมาคือแค่นี้เองเหรอ
มึงอย่าพูดว่าแค่นี้
โอ๊ย โอ้โอ้โอ้ยมันยวบลงไปทุกคนมันยวบลงไปเลยมันยวบลงไปเลย มันบลุ่มอะ
ไป เอางี้นะ ใครยังไม่ได้
ไปด้วย ไปกูด้วย
เดี๋ยวเป็นอะไร
เสียงเหมือนกันเลย กระเทยลุก พี่ไม่รอผมเลยพี่ใครเอาอะไรมาไอ้อะไร ปลาเข้ากางเกงกู ปลาเข้ากางเกงกูเมื่อกี้ค่อยเดินค่อยเดิน อันนี้มันดูอันนี้มันดู ลุกมาเดินมา ไอ้เหี้ยเอ้ย ว้าย ลุกขึ้น โอ้ยขึ้นเรือเถอะกูไม่ไหวแล้ว แค่นี้เองเหรอ มันจะตลกมากปลาเข้ามาต่อตูดกูเมื่อกี้ ปลาใจตูดอ่ะ โอ้ยแต่ละคน
ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากมานะคะก็
ก็มาได้
มา
ก็มาได้เออไม่ได้ว่าอะไรก็มาได้ โอ้ my god ลิง มันมองกูอยู่นะ ไปแล้วเด้อ เกือบหงายปังงางอ่ะ หงายปังงางอ่ะ
เขาจะลงน้ำ นี่บอกว่าอะไรวะอ๋อเอาต้นไม้ให้ห้องอื่น
เอาต้นมึงเอาต้นไม้ไป ไปไหนต่อไม่รู้แต่น่าจะยังไม่ได้ขึ้นน้ำแน่ๆ อันนี้คือเขาพาออกทะเลนะทุกคนเขาพาออกทะเลแล้ว
อันนี้กองกูดนะคะ
กอกูดอันนี้กอกูด กอกูดเวอร์ ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะไม่งั้นโทรศัพท์จะคิดก่อนบ๊ายบาย
ที่อะไร
เค็มมากอ่ะ
นั่นโทรก่อน นั่นโทร
ขัดเท้าให้ทุกคนหมดเลยขัดหน้าให้ไหนอยู่คนเดียว
โอ้โห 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 โอ้โห
เอาใส่ไฮไลท์เลยอันนี้
โอ้โห
ไฮไลท์เลย
พี่ดอก
เอานะกูน่ารัก
โอ้ย มันล้างไม่สะอาดหรอกขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมา โอ้ยไอ้พวกนี้ขี้ล้อว่ะ ไปออกเรือ
หมดไปข้างหน้าหมดแล้ว
ตอนนี้กำลังจะกลับไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเที่ยง
ออกเดินทางมานานหลายปีไม่เคยเจอใครที่คลิกสักทีฉันยังเชื่อว่ามันต้องมีคนที่พอดีกับฉันและฉันเชื่อว่าใครคนหนึ่งกำลังเดินตามหาตัวฉันเช่นกันฉันก็ขอให้ใครคน
ใครให้พนักงาน KFC มา เขาทำพาร์ทไทม์ป่าวะ
ไว้แถวนี้ไก่หายากไง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
แล้วทำอัตโนมัติเลย
เราอีกรอบไหมล่ะ We are going to change our outfit เพราะว่าเปียกไม่ไหว เป็นไงบ้างคะ fresh มากอันนี้คืออาบยัง
อาบแล้ว
โอ้แอบเปียก
แอบเปียก
อาบน้ำเสร็จแล้วโว้ย แล้ว ขอไปพี่หน่อย อาหารมาส่งแล้วนี่คือไม่อิ่มก็เลยสั่งเพิ่มโอ้โห
โอ้เยอะว่ะ เจ๊รีบกิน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 
โอ้โหถูกต้องมาก มือที่สุกที่สุดอะ
อร่อย อร่อย
หวานอะ
เฮ้ยตอนนี้หน้ากูเหมือนคน
1 2 3ลุกนะ1 2 3ขึ้นรถแล้วทุกคน รถออกแล้วไปก็ต่อไปไหน หอยหลอด มากเฟรชอะ แอบอีเพิงนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ ก็คือจะมีเป็นแบบว่าสินค้าแบบ
แย่ตัวไอ้เจ๊
เขียว
ที่ชาวบ้านเขาทำมาขายกัน
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตลาดอะไรซัมติงนะคะ ที่มีแบบว่า ถึงแต่ค่ะ นี่นะคะเลยอย่างนี้ใช่ แล้วก็เป็นที่ที่เอาไว้ซื้อของแบบสำหรับของฝากนะคะ แล้วก็จะเป็น วัดเวิร์ดนะคะ นี่ ตัวสูงด้วยสิ คนถือกล้องคนนี้
อันนี้ก็เป็นสักการะบูชาอะไรสักอย่าง ก็คือจะมีทั้งคนที่มาบนด้วยที่เขา
ต้องขึ้นไหม
สองยังไม่มีการประกาศ
เมื่อกี้ขออะไรไปคะ
โอ้ว่าคืนนี้น่ะ คืนนี้น่ะ
ขึ้น
ขอได้ไหมล่ะ อย่าด้วย โอ้ย คืนนี้น่ะ ขอได้ไหมล่ะ
ขออะไร
ขอนอนได้ไหมล่ะพรุ่งนี้ทำงานไง
นี่คือโซนขายของมีของกิน หอยปูกรอบ ใช่ เดี๋ยวไปรีทัชให้ จบที่ชาไข่มุก นี่คือจุดแลนด์มาร์ค ดอนหอยหลอด แบบมันดูแบบ ถ้าลงไปแล้วจะหายโดนดูดลงไปเลยอ่ะ มันดูแบบไม่มีวิว มันไม่เหมือนพัทยาที่แบบมีตึกมีอะไรมันแบบ ได้เวลากลับไปขึ้นรถแล้ว เฮ้ยแวะเติมแมวเหรอ เติมแมว จัดมาหนึ่งก่อนกลับบ้าน
โอ
ชาไทย้ ไทยคืน
กินให้เวียนหัวเลย
จริง
ออกเดินทางมานานหลายปีไม่เคยเจอใครที่คลิกสักทีฉันยังเชื่อว่ามันต้องมีคนที่พอดีกับฉันและฉันเชื่อว่าใครคนหนึ่งกำลังเดินตามหาตัวฉันเช่นกันฉันก็คอยใครคนนั้นเขายังไม่ท้อแท้การเดินทาง
ถึงโรงเรียนแล้วคือ ฝนตกจะกลับบ้านยังไงเนาะ
ฉันว่าคุ้ม
เดี๋ยววอล์กเอาไว้นี้แล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายไม่ไหวจริงๆเปียกทุกอย่างวุ่นวายมาก
เมื่อพบเธอ และฉันรู้เราต้องพบกัน
ไปด้วย
เราจะรักกัน